เป็นไก่ดีๆไม่ชอบใช่ไหมเดี๋ยวต้องเป็นไก่ต้มน้ำปลาละให้ชื่อน้องคนนี้ว่าน้องไก่ต้มน้ำปลาไปเลยค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงเย็นๆอ่ะขนส่งโทรหาป๊อปบอกว่าสวัสดีครับคุณป๊อปครับพอดีว่าเบอร์โทรลูกค้ามี9ตัวครับแล้วก็เข้าไปที่บ้านแล้วไม่มีใครอยู่เลยครับเราก็แบบอ๋อพี่ขนส่งรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวป๊อปขอทักหาลูกค้าก่อนทักไปในไลน์ไก่ต้มเบอร์โทรตัวเองมี9ตัวพี่ป๊อปลืมเช็คตอนรับออเดอร์มาขอเบอร์โทรอีกตัวนึงหน่อยค่ะเบอร์หนูมันก็มีแค่นี้เลยค่ะพี่ไอเราก็ลองโทรไปเช็คกันเนาะ
พี่คะพี่คะสั่งของหน่อยค่ะ หนูเอาอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะ หนูขอเก็บตังค์ปลายทางนะคะ เพราะว่าหนูไม่เชื่อว่าพี่อะส่งของจริง เอาจริง ๆนะคะ ทุกคน ร้านก้อยไม่มีเก็บปลายทางนะคะ รับแค่โอนกับ wallet เท่านั้นนะ แล้วอีกอย่างสำหรับคนที่ไม่เชื่อนะคะ ก็ผ่านไปร้านอื่นได้เลยเด้อ อยากจะบอกว่าก้อยส่งของจริง มีรีวิวทุกรอบนะคะ ไหนใครก็ได้ที่เคยสั่งของกับร้านก้อยนะคะ มารีวิวใต้คอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าเราอะส่งจริงไหม ลูกค้าได้รับของจริงหรือเปล่า เหตุผลที่ไม่รับปลายทางนะคะ ก็เพราะว่า ลูกค้าคือแบบสั่งเล่นเกรียนเยอะจริงๆค่ะ เลยตัดปัญหาโดยการยกเลิกปลายทางไปเลยจ้า แล้วอีกอย่างทางร้านขายขนมนะคะ ถ้าของตีกลับมาก็เสียหายขายไม่ได้แล้วนะ ไหนจะค่าส่งอีก เอาเป็นว่าไม่รับปลายทางนะคะ สนใจสั่งซื้อปัดขวาจิ้ม
มีน้องคนหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ทักมาสั่งของแอมนะคะ แล้วน้องอ่ะคือแบบอยากให้แอมอ่ะเล่าเรื่องน้องลง TikTok เว้ยซึ่งไม่ได้เล่าแบบปกตินะแกก็คือน้องอะอยากให้ฉันด่านางลง TikTok ซึ่งนี่ก็คือไม่รู้ว่าจะด่าอะไรอ่ะคือน้องก็สั่งของแล้วก็รับของแล้วอีกอย่างน้องก็เป็นเด็กน่ารักกับมึงกูก็ไม่รู้จะด่าอะไรเหมือนกัน แต่น้องก็คือแบบอยากให้ฉันด่าน้องลง TikTok หนักมาก คือจะให้ด่าอะไรก่อน นี่ก็เลยถามแบบว่าเต็งอยากให้พี่ด่าอะไรลง TikTok คะทำไมถึงอยากให้ด่า ซึ่งที่น้องตอบมาคืออะไรรู้ปะน้องบอกว่าน้องเหงา น้องก็เลยอยากให้ฉันด่าลง TikTok ซึ่งให้ด่าว่าอะไรดีอ่ะเพราะว่าน้องน่ารัก
ความว่าบราวนี่กรอบไม่ยอมเข้าสักทีนะคะแล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขาจะเอาแบบตอนนี้เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูขี่รถไปเอาที่หน้าบ้านพี่เจ๊ก็บอกว่าเจ๊ไม่มีน้องชื่ออะไรดีวะน้องมันม่วงแล้วกันมันม่วงบอกว่าพี่ป๊อปไปอบให้หนูหน่อยสภาพอบรอบแรกอร่อยมากรอบสองไม่ไว้จำสูตรได้เมื่อไหร่เดี๋ยวทำขายสโลแกนก็คืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้รอบสองให้ชิมกับฟันแตกถ้าขายตอนนี้คงต้องแถมฟันปลอมให้ลูกค้าไปด้วยรอก่อนนะ ยังไม่อร่อย แต่มันก็อร่อยแหละแต่มันไม่อร่อยมากอ่ะร่วมตั้งชื่อแล้วกันค่ะจะให้บราวนี่กรอบป๊อปชื่อว่าอะไรดีเดี๋ยวแถมฟันปลอมไปให้พร้อมบราวนี่กรอบพี่
มาแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ พี่นุ่นนะไม่ได้แพ็คของลง TikTok เลย เนื่องจากพี่นุ่นนะคะ ติดสอบคือเมื่อวานนะสอบเยอะมากสอบไป 3 วิชานะคะ ก็เลยไม่มีเวลาลงเลยเนาะก็วันนี้นะคะ พี่นุ่นก็มาแพ็คออเดอร์ให้น้องชะเอมนะคะ น้องเป็นลูกค้าประจำเลยนะ วันนี้น้องมาสั่งเป็นสครับปู1ซองนะคะ ก็จะแถมเป็นเมือกหอยทากไปนะคะแล้วก็จะมีสบู่วัวด้วยบอกเลยว่า1แถม2คุ้มมากนะคะ ใครสนใจนะ ตุนได้ตุนเลยนะทุกคน น้องนะคะมาสั่งเป็นลูกค้าประจำเลยก็ว่าได้นะคะ สั่งทีไรก็โอนเร็วทุกครั้งเลย พี่นุ่นก็จัดของแถมจุกๆแบบเต็มกล่องให้แบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ก็ขอบคุณน้องเจเอมากๆเลยค่ะที่มาอุดหนุน อย่าเผลอน่ารักคนนี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนหัวใจตรงกัน ถ้าหากว่าเธอไม่รู้สึกอย่างนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอทำไมไม่เพลอทำอะไรไม่ห่วยไป ฉันจะยอมยับยำฉันใจ คนแอบเราก็ได้ ว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย นะรักคนนี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนหัวใจตรงกัน
ถ้าให้ของแถมแค่นี้ไม่ต้องให้ก็ได้มั้ง เออ พี่ขายของอะครับ ไม่ได้ขายของแถมเนาะจริง ๆ แล้วอะจะไม่แถมให้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของร้านนะครับ ที่จะไม่แถม บางคนซื้อเยอะก็ให้เยอะ บางคนซื้อน้อยก็ให้น้อยครับ น้องทำความเข้าใจกับคำว่าของแถมให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยมาเม้นของแถมคือของฟรีครับ ร้านมีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ครับ เคยไม่ให้แล้วก็ดราม่านะครับ ให้แล้วเนี่ยก็บ่นว่าได้น้อยนะครับ ถ้าอยากได้ของแถมเยอะๆ แนะนำซื้อของ
ขายดีขนาดนี้มีเลขที่อย.ไหมคะ คือขอโทษที่ต้องถามตรงๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีอย.เนี่ยก็จะไม่ซื้อค่ะ ฉันก็ตอบไปว่าไม่มีอย.ค่ะ อ้าวแล้วขายได้ไงอะคะ ไม่สงสารคนซื้อบ้างเหรอคะเนี่ยพี่สาวก็บอกนะคะว่าสินค้าทุกตัวต้องมีอย.ว่าสันกูยังพิมพ์ไม่จบเด้อค่ะ รีบสอดจริงๆ ข้อมูลก่อนเนาะ สกินแคร์ไม่มีอย.ค่ะเขามีแต่เลขที่จดแจ้งจัดเงาคุณน้องคะเก็บเสร็จเจ๊เจ๊เจ๊เปลี่ยนขนส่งเหรอทำไมเจ๊รู้ใจหนูแบบนี้อ่ะเจ๊อยู่ปะเนี่ยตอบหน่อยหนูอยากเล่าให้ฟัง มาแล้วไหนเล่ามาซิมีอะไร ก็ขนส่งนะสิเจ๊โทรมาบอกหนูว่าเนี่ยกำลังเอาของมาส่งที่บ้าน คือเสียงอย่างหล่อเจ๊หนูก็เลยไปยืนรอหน้าบ้าน สักพักพี่เขาก็ขับอีมอเตอร์ไซค์มาใช่ปะโอ้โหเขาหล่อมากเขาขาวมากเขาสเต็กหนูเลยอะเจ๊ แต่พีคกว่านั้นก็คือตอนที่หนูเอาเงินให้เขาใช่ปะมือหนูเปียกด้วยอะหนูเขินไงตอนนั้นแล้วหนูก็ตื่นเต้นมากเลยหนูรักเขาอะเจ๊ เดี๋ยวก่อน แกรักเขาเลยเหรอ แกเจอแค่แป๊บเดียว
ไม่ว่าจะลงคลิปช่องไหนแล้วแต่จะเจอคอมเมนต์แบบนี้ตลอด พี่จะตะโกนทำไมคะ พี่พูดเรียบๆพูดเรียบร้อยพูดนิ่งๆได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวกูลอง สวัสดีค่ะ คนดูทุกๆ คนวันนี้มากับพี่ชาลีนะคะ วันนี้พามาแพ็คเทปสองเทปเป็นลายหมีนะคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งดุ้งดิ้งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวเลยจ้า โอ๊ยพักพักพักทำโทษกูยังนะสูถ้ากูพูดแบบนี้คนหนีกูหมดไม่ดูกูหรอกจ้า น่ารำคาญน่าเบื่อ มึงไหวไหมสไตล์ใครสไตล์มันค่ะ แล้วพี่ก็ไม่ได้พูดเสียงดัง พี่พูดปกติชีวิตประจำวันพี่พูดแบบนี้ชัดถ้อยชัดคำชัดทุกคำเป็นคนพูดชัดพูดไวพูดเร็ว อย่างนี้ตั้งแต่เกิดมึงอยากผ่อนคลายมึงก็ไปฟังธรรมะค่ะมาช่องกูทำไมมายากน้ำเสียงกูเนาะแล้วจะให้ทางร้านทำยังไงคะเรื่องปลายทางหรือว่าต้องไม่รับเลยเพราะว่าก็เหนื่อยแล้ว แต่ก่อนปลายทางไม่เคยโทรไป confirm ก็มี feedback กลับมาว่าคุณส่งของโดยพลการ ไม่โทรมาบอกผู้ปกครองน้องยังเด็กอยู่ และก็บางเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองเป็นคนให้ตีของกลับมา แต่คนที่เสียหายคือแม่ค้า เพราะว่าผู้ปกครองไม่อนุญาต ลูกไม่ได้ขอ และนี่คือเหตุการณ์ที่เราเจอกับผู้ปกครองค่ะทำให้เราต้องโทรไป confirm หลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพอเราโทรไป confirm เนี่ยผู้ปกครองบางคนก็จะทำไมต้องโทรมา confirm จะอะไรตักหนาคะสั่งก็คือส่งมาก็จบ จะให้ทำถูกใจทุกคนเลยเหรอผู้ปกครองเนี่ยกูถามหน่อย ผู้ปกครองบางคนขอบคุณแล้วขอบคุณกูอีกเพราะว่าถ้ากูไม่โทรไป confirm เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าลูกเขาสั่งร้านไหนไปบ้าง ขอบคุณบอกว่ากูมีจรรยาบรรณในความเป็นแม่ค้ามากที่ไม่ส่งของมาโดยพลการ แต่เหตุการณ์ที่กูเจอของคนนี้กูโดนผู้ปกครองด่าเฉยคือเราอะโทรไป confirm ปกตินะเว้ยเมื่อวาน4โมงเย็นหลังจากที่เราโทร confirm กับผู้ปกครองเสร็จแล้วเราจะพูดที่แชทกลับไปว่าพี่ confirm กับผู้ปกครองน้องแล้วนะคะจะส่งสินค้าให้วันนี้วันนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขอที่อยู่ในการจัดส่งเพราะว่า confirm แล้วไง เราขอที่อยู่น้อง3รอบน้องอ่านเฉยๆไม่ตอบเออเราก็งง ฉันก็เลยโทรกลับไปหาผู้ปกครองว่าทำไมไม่ส่งที่อยู่ให้ฉันสักที รู้ไหมว่าฉันเจอกับคำพูดว่าอะไร confirm ไปตั้งนานแล้วกว่าจะตอบกลับมาที่แชทใครจะรอก็สั่งร้านอื่นแล้วสิคือมันเป็นไปไม่ได้หลังจากที่กูโทร confirm อะกูจะทักแชทหาลูกค้าเลยอย่างนี้ทุกคนกูก็เลยบอกว่ากูเสียเวลานะแล้วก็เสียตังค่าโทรศัพท์นางก็บอกว่ากูชักช้าเองพอกูไปย้อนดูคือมันไม่ใช่อ่ะมึงเขาใช้คำว่ากู confirm ข้ามวันคือเป็นไปไม่ได้อ่ะคือแถกูเลยบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนใจไม่รับบอกดีๆก็ได้ค่ะไม่ใช่แต่งเรื่องนางตัดสายฉันแล้วก็บล็อกทุกช่องทาง